คนเกิดวันพฤหัสบดี มาดูกันครับ ช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ ได้ไพ่2ถ้วย ได้ไพ่9ไม้เท้าจักรพรรดินีดินเพชร9ดาบ และก็4ดาบ โอ้โห การงานในช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ดั่งใจ ติดขัดซ่อมแซมหยุดชะงัก หรือแม้ก็ต้องพักไว้ก่อน ไปเที่ยวก่อน ถ้าใครมีปัญหาตัวนี้อย่าเพิ่งไปเครียดกับมันเนาะนะครับ9ไม้เท้า9ดาบ4ดาบเขาเรียกว่าการงานไม่ค่อยได้ดั่งใจ ทุกข์ครับก็ต้องไปทำให้ตัวเองสุขก่อน เติมพลังก่อน มันเป็นจังหวะชีวิต บางทีมันติดขัด มันโยกย้าย มันถูกกลั่นแกล้ง มันถูกอะไรหลายๆ หรือแม้กระทั่งการถูกเอาเปรียบ ถ้าเรามาคิดมันก็ทุกข์กังวลใจใช่ไหม คนเรามันก็ต้องซ่อมแซมปรับปรุงความคิดวิถีคิด หรือแม้กระทั่งปรับปรุงในสิ่งที่เราอยู่ใกล้ตัว ปรับปรุงก็คือปลงนั่นแหละ ปรับตัวกับสิ่งต่าง ถ้ามันไม่ยอมมันก็มีปากเสียงการขัดแย้ง ทะเลาะความรู้สึกบางคนสู้ไม่ได้ก็น้อยเนื้อต่ำใจกังวลทำไมเราต้องมาอยู่ตรงนี้ อยากจะเปลี่ยนงานพอเปลี่ยนไปอ้าวมันก็ไม่ได้ดังใจอีกบางทีเราก็ต้องปรับที่ตัวเรา เราจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้บุคคลได้ดังใจเราก็ไม่มี เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่อยู่คู่กับสังคม เพราะฉะนั้นใครๆก็อยากจะประสบความสำเร็จ เขาก็แย่งช่วงชิงการแข่งขันที่สูง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับวิธีคิดตัวเราเอง ทำจิตใจให้เราแบบ ไม่เป็นไรเนาะ เอาเปรียบกินลงกินแรงสิ่งต่าง เราถูกกินแรงก็เราก็ยังไม่เป็นไร เราก็คิดดีไป ถ้าเราไปคิดน้อยเนื้อต่ำใจมันก็ฟุ้งซ่าน พอมันฟุ้งซ่านมันก็คับแค้นนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีแลกซ์กันบ้างนะครับ ทุกข์ก็ตรงกันข้ามก็คือสุข เราจะทำยังไงให้เราสุข เพราะตอนนี้เราทุกข์ ทุกข์เราก็คิดขยายทุกข์กันไปใหญ่ เราต้องเอาความสุขมาหักล้างกัน ไปกินไปทานไปพักผ่อนไปทำอะไรที่มันมีความผาสุกก่อนก็ได้ ช่วงนี้รายจ่ายมันก็เยอะสักนิดนึงก็ต้องยอมจ่าย ใครบางคนเคลียร์หนี้เคลียร์สินช่วงต้นเดือนที่มันจะต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่กับธนาคารสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นเราก็ปรับตัวควักออกซื้อความสุขก่อนอาหารสถานที่ท่องเที่ยวให้กับคนที่เรารักนะครับ มันก็จะได้มองในสิ่งที่เรารัก มองในความสุขมุมมองของเราเป็นความสุขของเรานี่ครับ คนวันพฤหัสต้องทำแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็จะมีความรู้สึกให้ทุกข์เข้ามาอยู่ เราก็ไล่ทุกข์ไป อย่าเอาทุกข์มานะครับ ถ้าเกิดเราก็ไปทำบุญกับคนพิการคนเจ็บคนป่วย และเขย่าเซียมซีสักนิดหนึ่งทางบางทีมูลนิธิหรือวัดหรือสถานที่เขามีเซียมซีให้เขย่า เพราะว่าอะไร ช่วงนี้คนวันพฤหัสจะมีโชคมีลาภกับเซียมซีให้โชคตัวเลขอะไร เรื่องของความรักครับ ช่วงนี้2ถ้วย คนรักพึ่งพาอาศัยได้ เพราะฉะนั้นใครมีทุกข์ ใครมีความกังวล คนรักคนในครอบครัวเนี่ยแหละ จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หรือเราเองเนี่ยแหละ ก็พาครอบครัวไปกินไปทาน มองความสุขของคนรักลูกหลานยิ้ม แฟนเรายิ้ม คนรักเรายิ้มนะครับ เขาก็ สบายใจไปโมเมนต์นะครับจิตที่มีความสุขกันคนละนิดคนละน้อยครอบครัวนะครับลูกหลานหรือใครบางคนก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ให้เรามีความสุขเรามีจิตใจที่ดีงามนี่แหละครับคนรักช่วยเหลือได้หรือบางคนนี่มีไพ่ดีมเพชรจักรพรรดินีขึ้นมาอย่างนี้เขาเรียกไพ่แห่งความเป็นแม่ใครอยากมีลูกก็จะสมหวังมีโอกาสตั้งครรภ์นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็มีความผาสุกได้คนโสดครับน่าจะพบรักแน่นอนเมื่อสองถ้วยขึ้นมาขนาดนี้แล้วต้องบอกว่าคนที่เขารักเขาห่วงใยเราเนี่ยเขาก็จะมาช่วยเหลือเพราะบอกแล้วว่าจะมีความสุขกับคนรักพึ่งพาอาศัยได้เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยมันจะมีดวงของคนที่เข้ามาเกื้อกูลกันมีน้ำใจกันนี่แหละครับเขาจะเปิดใจเดือนแห่งวาเลนไทน์แล้วเดือนแห่งความรักแล้วช่วงนี้เราก็มามองความสุขโดยความรักเพราะฉะนั้นในความมีอุปสรรคมันก็ยังมีโมเมนต์ที่มีความสุขใจ สำหรับสุขภาพในช่วงนี้มักจะเกี่ยวข้องกับกระดูกปวดหัวกล้ามเนื้อไมกงไมเกรนพักผ่อนน้อยนอนไม่หลับเพราะคิดไปเยอะเพราะฉะนั้นคิดได้คิดให้พอเพราะเราจะได้รู้จักคำว่าอุปสรรคคืออะไรแล้วคิดบวกเข้าไปให้สร้างสรรค์ท้อได้แต่อย่าถอยนะช่วงนี้การเจ็บป่วยมักจะเกิดจากกระดูกกล้ามเนื้อการปวดเมื่อยรวมถึงการผ่าตรงผ่าตัดเพราะฉะนั้นก็ต้องยังระวังอุบัติเหตุรื่นล้มมีอุปสรรคใช้ชีวิตจะต้องไม่ประมาทนะครับก็ไปทำบุญตามมูลนิธิสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้บ้านมีดวงไปงานอวะมงคลหรือเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยเหมือนกันนะครับคนวันพฤหัสบดี